สวัสดีครับทุกท่านที่ ติดตาม KoonTrip YouTube นะครับ วันนี้จะแนะนำที่พัก ในจังหวัดเชียงใหม่ ราชพฤกษ์เพลสนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางแล้วก็ ไม่ต้องแย่งกันจอดที่จอด บรรยากาศสบายราคาไม่แพงราคาประหยัด สำหรับท่านที่จะมาเชียงใหม่ยังไม่มีที่พักนะครับ ต้องจองผ่าน Agoda นะครับ หรือว่าที่ท้ายคลิปของเราก็จะมี เบอร์โทรที่จองทาง Facebook ทาง ไลน์ นะครับ อยู่ท้ายๆคลิปนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศทางเข้า มีป้อมยามรักษาความปลอดภัย ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ไม่ต้องแย่งกันจอดมา มีที่จอดแน่นอน แล้วก็ เงียบสงบ ลูกค้ามีน้อย เลยอยากแนะนำสำหรับท่านที่ยังไม่มีที่พักที่จะมาเชียงใหม่นะครับ ข้างๆก็จะติดกับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ ถ้ามาพักที่นี่ จะได้บัตรเข้าชม อุทยานหลวงราชพฤกษ์ฟรี ปั่นจักรยานฟรี ตามจำนวน เตียงที่เราจองนะครับ ยามค่ำคืนก็จะเงียบๆ ไม่วุ่นวาย ถ้าถ้าชอบความเงียบๆก็ จะประมาณนี้ครับ ถ้าก่อนจะเข้าที่พักก็สามารถขึ้นไปชม พระธาตุดอยคำได้ พระธาตุดอยคำจะอยู่ด้านหลังของที่พักนี้ขึ้นไปอีก ไม่ไกลสามารถมองเห็นได้ บันไดทางขึ้นจะบอกการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ที่อยู่ด้านขวาของบันไดนะครับ ห้องพักสะอาดครับ ขึ้นมาชั้นสอง แล้วแต่ที่ห้องที่เราจอง รู้สึกว่าวันนี้จะมี นักท่องเที่ยวมาพักไม่ถึงสามห้องนะครับ เงียบมาก แต่ต้องแนะนำให้ทานอาหารเข้ามาก่อนนะครับ ก่อนจะมาพัก เพราะว่าที่นี่ จะไม่มีอาหารให้ทาน ไม่สามารถสั่งอาหารได้ ต้องทานอาหารข้างนอก หรือว่าจัดซื้ออาหารเข้ามาก็ได้ ราคาก็แล้วแต่ห้องนะครับ จะเป็นห้องเตียงเดี่ยว เตียงคู่ เตียงใหญ่ แล้วแต่ห้อง สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะครับ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ มีไดร์เป่าผม มีน้ำอุ่นให้อาบ อย่างทั่วๆไป ที่เราจองไว้ก็จะประมาณ ห้องพักสามเตียงนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท มีตู้เย็น ก็มี อาหารเช้าก็เป็นโอวัลติน ข้างบนสามารถมองเห็น ที่จอดรถได้ กว้างๆ ลูกค้าไม่มีเลย เงียบสงบ สามารถมองเห็นรถของตัวเองที่จอดได้ ก็จะประมาณนี้ครับ โดยทั่วๆไปก็จะ อากาศเย็น แอร์นี่ ต้องเปิดประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เพราะอุณหภูมิข้างนอกเย็นกว่าในห้องอีก มีตู้เย็นนะครับ มีทีวีแต่ไม่ได้ดู มี ไวไฟ ให้เชื่อม อาหารเช้ามี เป็นกาแฟ โอวัลติน แล้วก็ ชา วันนี้เราเข้าห้องพัก เร็วยังไม่มืดนะครับ ก็จะไปถ่ายภาพ ดอกกุหลาบกันที่ข้างๆที่พัก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานหลวงราชพฤกษ์เหมือนกันนะครับ สามารถทะลุหากันได้ แล้วก็ สามารถเดินไปจากที่พักนี่ไม่ไกลเพื่อไปขึ้น รถไฟฟ้าชมอุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายดอกรูปดอกกุหลาบกัน ที่พักก็จะประมาณนี้ครับ สามารถ อยากให้ ทุกท่านได้มาพักที่เงียบๆ ไม่มีไม่วุ่นวาย แต่ถ้าจะเป็น ที่ มีบาร์มีผับคงคงอีกเป็นอีกที่หนึ่ง แต่เราชอบเงียบๆ ที่จอดรถไม่ต้องห่วงครับ มีเยอะแยะ ไม่มีใครมาจอดเลย ด้านข้างก็จะเป็นสวนกุหลาบตรงนี้นะครับ มีประตูทางเข้าตรงนี้ ไปถ่ายรูปดอกกุหลาบ ถ่ายเดินหรือว่าเดินชมกุหลาบ สวยๆกันได้ แนะนำทุกท่านนะครับ อันนี้ไม่มี ไม่มีส่วนกับทาง ที่พักนะครับ เป็นการมีเป็นความตั้งใจที่อยาก จะแนะนำให้ทุกท่าน ที่ติดตามนะครับ ได้มาพักห้องพักดีๆ ราคาประหยัด ถ้ายังไงก็กดติดตาม ช่องKoonTrip YouTube ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ